อากาศแบบนี้นะครับ ฝนตกพรำๆ <laughs> จะเป็นอะไรได้ครับ นี่นอกจากเครื่องดื่มเย็นๆนี่นะครับ เครื่องดื่มเย็นๆ และนี่ครับขาดไม่ได้นะครับเจ้าตัวนี้ครับ นี่ ice stick นะครับ หรือว่าแท่งน้ำแข็งนี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ข้างในนะมันจะมีปุ่มนะเป็นแม่เหล็ก ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะยึดติดเลยนะครับ ไม่เอ็นไม่หล่นไม่ต้องง้อน้ำแข็งนะครับ โรงงานน้ำแข็งไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ นี่ผมไม่ต้องใช้น้ำแข็งเลยนะครับ เก็บได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าผมซื้อไอ้เจ้าแท่งนี้ไว้อีก 2-3 แท่งนะ spare ไว้นะเผื่อไว้นะครับเสร็จแล้วก็ปิด จะได้มีความซ่าเหมือนเดิมนะครับ โอเค เชียร์นะครับ หากับแกล้มอร่อยๆนะครับ แหนมก็ได้นะครับ ยำแหนมอะไรพวกนี้นะครับเย็นเจี๊ยบ มีฝาปิดมาให้สำหรับคนที่ชอบดื่มชากาแฟ หรือพวกน้ำชงนะครับ ใช้แบบจิบเอาได้ ปิดแน่นนะครับ ไม่รั่ว แต่ว่าเนี่ยผมดื่มน้ำเก๊กฮวยมีฟองก็ไม่จำเป็นต้องใช้ แค่นี้ก็สบายแล้ว save ค่าน้ำแข็งไปด้วยนะครับสุดยอด